-19 นะคะ ทางกองทัพบก หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศร่วมกับ CP CPF นะคะ ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีด้วยค่ะ
พลโทวิรัตน์ นาคจูผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกหรือนปอ.พร้อมด้วยนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีและนายอดิต กฤษณวงศ์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ผู้แทนเครือเจริญโภคภัณฑ์และมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์ร่วมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคจากโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 ในกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนประชาชนจากสถานการณ์โควิด -19 ณ สำนักงานเทศบาลเมืองปทุมธานีในพื้นที่ 7 ชุมชน รวม 500 หลังคาเรือน อาทิชุมชนเทพพัฒนาและชุมชนโสภารามพลโทวิรัตน์ นาคจูกล่าวว่ารัฐบาลและกองทัพบกมีความห่วงใยในสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด -19 โดยเฉพาะจังหวัดปทุมธานีจึงได้จัดกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดตลาดและบริเวณโดยรอบโรงครัวรถสนามประกอบอาหารรวมทั้งรถจักรยานยนต์อาร์มี่เดลิเวอรี่แจกจ่ายถุงยังชีพให้แก่ประชาชนรวมถึงการร่วมกิจกรรมของภาคเอกชนอย่าง CP CPF ในยามที่คนไทยเดือดร้อนเป็นการปลูกจิตสำนึกที่ดีงามและเป็นวัฒนธรรมที่ดีของสังคมเราเชื่อมั่นว่ากิจกรรมนี้จะทำให้ประชาชนมีขวัญกำลังใจในการต่อสู้และผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้
กองทัพบก โดยหน่วยบัญชาการป้องกันภัยอากาศของเราจัดชุดจิตอาสา โดยร่วมกับมูลที่ของ CP ครับรวมทั้ง จังหวัดปทุมธานีครับองค์กรปกครองครับส่วนท้องถิ่นต่างๆได้ร่วมมือกัน มาทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะตลาด ซึ่งเป็นตัวกระจายเชื้อโรคนอกจากนั้นแล้วเราได้นำผลิตภัณฑ์ที่ CP สนับสนุนมาเนี่ยแจกเป็นถุงยังชีพ ให้กับประชาชนที่ลำบากนะครับอาหารสดต่างๆที่ได้มาจาก CP เราก็นำมาเป็นอาหารกล่องแจกจ่ายให้ประชาชนรวมทั้งได้จัดรถมอเตอร์ไซค์เป็นเดลิเวอรี่ส่งอาหารแห้งในถุงยังชีพเนี่ยไปถึงมือประชาชนที่อยู่ห่างไกลด้วย
ถึงแม้อยากไปทำงานแต่ว่า ขาผมไม่ค่อยดีครับไปไหนก็ไปไม่ได้ครับนี่ครั้งแรกก็ดีใจครับขอบคุณครับ
ด้านนายอดิต กฤษณวงศ์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส CPF กล่าวว่าเครือ CP CPF ดำเนินโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด -19 มาตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบันตามนโยบายเครือเจริญโภคภัณฑ์รวมทั้งเข้าร่วมกิจกรรมของกองทัพบกมาอย่างต่อเนื่องโดยนำผลิตภัณฑ์อาหารคุณภาพสดสะอาดปลอดภัยได้แก่เนื้อไก่เนื้อหมูไข่ไก่ข้าวสารตราฉัตรน้ำดื่มและหน้ากากอนามัย CP มอบให้แก่ชุมชนต่างๆในจังหวัดปทุมธานีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ก่อนหน้านี้กองทัพบก CP CPF ได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ชาวจังหวัดนนทบุรีจำนวน 5 ชุมชนรวม 500 หลังคาเรือนได้แก่ชุมชนบางขวางชุมชนโยกย้ายชุมชนศรีพรสวรรค์ 1 ชุมชนศรีพรสวรรค์ 2 และชุมชนซอยแสงเทียน